คอมเมนต์ได้นะครับ เหมือนคอมเมนต์มันยังไม่ขึ้นครับ อ๋อ ขึ้นแล้ว ชัวร์บ่นี่ ดูก่อนนะ มาแล้ว ชัวร์บ่นี่ ดูก่อนนะ ชัวร์โอเค ได้ครับ มาแล้ว เข้ามาทักทายกันได้นะครับ เข้ามาทักทายกันได้ด้วยครับมื้อนี้ ผมอยู่อุบลราชธานีครับ เดินทางมาฮอดประมาณสิบนาทีฮะ ลงรถเก็บของขึ้นรถ เฮ็ดภารกิจ เรียบร้อยกะ ไลฟ์สักหน่อยนะครับ ไม่ได้คุยกันนาน บ่ได้เว้ากันโดนครับ มีคนคิดฮอดคิดถึงกันบ่ เช็คเรตติ้งน้อยหนึ่งเฮ็ดคือจังเจ้าของคักนี่แหม่พี่น้อง <laughs> ขอเฮ็ดขอเฮ็ดคือจังเจ้าของคักในเด้อไลฟ์นี้นะครับ มีอะไรพูดคุยทักทาย กันเข้ามาได้นะครับ มีหยัง พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องนะฮะ อันคนบ่ได้ตัวเด้ผมบ่ได้ตัวมื้อนี้บ่ได้มาหลอกไผเด้อผีหลอกแต่ว่าคนบ่ได้หลอก <laughs> สวัสดีพี่ยศกรีดนะทีมงานแผนกตอบ <laughs> แอดมินภาคสนาม เอาเวนเจอร์บ่แม่นบ่ มีบ่อเวนเจอร์เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเบญจรัตน์ครับผมพี่มุกสดฉัดชนกเข้ามาแล้วพี่แนนนี่สวัสดีครับผมพี่ติ๋มพระติ๋มเรือนจะโปมาแล้วนะครับป้าติ๋มปักธงชัยครับ แล้วก็พี่โสโสพิดาครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วขาประจำไปใส่แน่นอ นะฮะ เอาคนอึดเบียกแล้วก็มีใจต่อกันนะ สายปั่นไม่ต้องสายจอบไม่ต้องนะครับ วันนี้มีงานอยู่ที่วัดผาสุการามครับเป็นงานยนต์พญาเทียนวัดผา ปลุกปัญญาหุ่งเฮืองเมืองวารินโอ้ยชื่อเพราะมากเลย นะครับซื้อเพาะซื้อแบบว่า เจอกันที่วัดผาโยก ยกสุภาวดีน้องหยกนี่เป็นน้องสาวผมตั้งแต่สมัยพี่น้องเห็นบอบเฮือนที่บ้านอยู่สารคามเนี่ยครับที่เป็นรูปทุ่งนาที่เป็นกรอบรูปที่นั่งอยู่โต๊ะกินข้าวที่ตั้งอยู่ผนังโต๊ะกินข้าวนะครับก็เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่หลังนั้นเลยนะครับตั้งแต่ประมาณปีปีไหนอะหยก ปีห้าสามบ่ ห้าสองหรือห้าสามเนี่ยฮะ บ้านหลังนั้นนะครับน้องยก เออน้องยกบินหน่อยผู้ใดเนี่ยละตอนนั้น กินน้ำอีกสักแก้วก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่แบบบางทีถ้าผมไม่ได้มองหน้าจอนี่อย่าเพิ่ง ถ้าอยากถามอะไรอย่าเพิ่งเม้นมานะเดี๋ยวผมไม่เห็น หากผู้ใดแบบมีคำถามอย่างในใจอยากสิถามนี่จอบเบิ้งเวลาที่สายตาผมจ้องอยู่กับกล้องนะครับ ช่องนี้อร่อยแน่สวัสดีพี่ปุ้ยพี่หน่อยครับผมพี่เมย์หนูอังเปาคิดถึงคิดฮอดคิดถึงทุกคนฮะ คือปิดฤดูกาลปีนี้อาจจะไม่ได้เหมือนทุกปีคือผมไม่ได้มีงาน ไม่ได้รับอีเวนต์นะครับมันก็จะไม่ได้เจอกันตามคอนเสิร์ต แต่สิได้เห็นกันแค่ในย่ามแบบไลฟ์สดแบบนี้ล่ะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะแต่สัญญาแบบจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะใส่ใจพวกเธอ จะเข้ามาไลฟ์บ่อยๆนะครับแต่ว่ากสิมีจะหางานให้ตัวเองทำนะฮะสิหางานหาเวียงเจ้าของเหตุพี่อันปลักนะครับก็เริ่มต้นนี่แหละก็เริ่มต้นที่วางโปรแกรมว่าเราจะมีไลฟ์สดวันไหนนะครับใครที่ มีใจมีมีพลังพอที่จะ support กันก็ติดตามแล้วก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับกสิมีประมาณ เฮ็ดไปนี่ละเดือนละ สามสี่ รอบ นะครับเพื่อผมจะได้มีงานทำแล้วก็ อาจจะมีรับคอนเสิร์ตบ้างนะครับมีรับงานรายการรายการมันรายการเนี่ยไม่ไม่ถือว่าเป็น มันมันถือว่าเราแบบไปโปรโมท ไปไปโปรโมทผลงานโปรโมทปีปีที่สิบของเรานะครับกสิมีแบบได้ไปบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่เรื่องค่าใส่ใจบ่ติดดอกคือว่าแต่เป็น ว่าแต่เป็นเชิญ พระเอกนางเอกไปอยู่ในสื่อ คอแห้ง <laughs> เสือบอเมื่อวานนี่ผมบ่ได้อาบ <laughs> เมื่อวานนี่ผมบ่ได้อาบน้ำตื่นขึ้นมาอาบน้ำอีกที่หนึ่งสิบเอ็ดโมงอ่ะ เก่งบอ คำถามสร้างสรรค์หน่อยนะคะได้ครับผมคำถามสร้างสรรค์ได้เลยครับผม อืม จริงๆแล้วพื้นฐานของผมเป็นคนอารมณ์ดีนะ ถามมาโหลดคำถามที่สร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์อันไหนที่ตอบได้ก็ตอบได้อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะทำเป็นมองไม่เห็นนะครับ <laughs> ได้นะมันคือจังคนคือหอดกันไม่ไม่มีอะไรหรอกคือเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยช่วงนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วปกติก็ไม่ได้ไม่ได้ไปนะถ้าพูดถึงแต่ก่อนกสิมี่แน่แบบปี ถ้าถ้าก่อนที่ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยฮะก็จะรับแบบมินิคอนเสิร์ตแล้วก็รับงาน ตามผับอย่างต่างๆเนี่ยแต่กสิรับ ได้บ่หลายเพราะว่าเขาก็บ่ได้มีชื่อเสียงมากพ่อเนาะก็ร้านไหนที่เขาคิดว่าเราจะไปทำประโยชน์ให้เขาเขาถึงจ้างเราถูกไหมครับมันก็สิมีได้ไปแน่แต่ก็ได้ไปอยู่เรื่อยๆแต่ว่ากะหลังจากช่วงโควิดมาก็ช่วงช่วงที่ผ่านมาอ่าสามสี่ปีนั้นก็ ยิงยาวไปตลอดคือบ่ได้ปิดวงกับลูกน้องแต่ปีนี้ปีนี้ผมก็คิดว่าจะทำอีกอย่าง มีอะไรที่ที่จะต้องทำคือคือ อย่างแรกเลยก็คือคาเฟ่คาเฟ่ห้องประชุมมันเตรียมตัวที่ที่จะเสร็จเราต้องไปอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือบ่มีคนจ้างนั่นแหละคือคือบ่มีคนจ้างนะครับไม่มีคนจ้าง นะครับประเด็นที่สามก็คือ อ่าผมกับสิได้อยู่ซ้อมกับวงใหญ่แต่พอมาอยู่หยุดจริงๆแล้วเหมือนเราเคยทำงานแล้วเราไม่ได้ทำงานจังเสีย ไปออกกำลังกายมาแล้วบอด บออาบน้ำเออมือว่านนี่ขาล่าเต็งแซงหลับเสย